สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาการงานอาชีพกับคุณครูสุภาวดีเพ่งผล สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นการเรียนในสัปดาห์ที่ 10 ภาคเรียนที่ 2 วันที่ 4 ถึง 7 มกราคม 2565 เมื่อเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำปพ.5 วิชาการงานอาชีพหน้า 10 ให้คุณครูด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะสำหรับเรื่องงานประดิษฐ์เนี่ยเราได้เรียนรู้กันไปบ้างแล้ว วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ ให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้ง นักเรียนจะได้นำความรู้เนี่ยไปตอบคำถามในปพ.5 นะคะ นักเรียนเห็นในรูปภาพไหมคะ ภาพเด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า สิ่งเหล่านี้จะประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้างนะ นักเรียนลองช่วยคิดสิคะว่า สิ่งที่เขามีเนี่ยสามารถนำมาประดิษฐ์อะไรได้บ้าง นักเรียนคิดออกไหมคะ หรือบางคนอาจจะคิดได้หลายคำตอบแล้วใช่ไหมคะ วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นเนี่ยหากนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้หรือของประดับ และนำมาใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยเพิ่มคุณค่าและมูลค่าของวัสดุชิ้นนั้นๆ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมคะว่าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ นักเรียนจำได้ไหมคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันเรื่องการประดิษฐ์ว่าวปักเป้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยเราก็สามารถนำไปประดิษฐ์ว่าวปักเป้าเล่นก็ได้ถูกไหมคะ หรือนักเรียนบางคนอาจจะเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยไปประดิษฐ์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ได้หลาย ๆ อย่าง เช่นยกตัวอย่างขวดน้ำเราก็สามารถไปประดิษฐ์เป็นกระปุกออมสิน เป็นรถนะคะ ได้หลาย ๆ อย่าง ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ข้อแรกเลย คิดสิ่งที่อยากประดิษฐ์ที่มีความเป็นไปได้ แล้วก็สามารถใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ ข้อ 2 นะคะ เลือกใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นที่หาง่าย เหลือใช้ และเหมาะกับงานประดิษฐ์ที่กำลังจะทำสำหรับข้อที่ 3 นะคะ ศึกษาวิธีการทำจากแหล่งความรู้ต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต ห้องสมุด สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญ ข้อที่ 4 ลงมือทำโดยเลือกวัสดุและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์เนี่ยเป็นสิ่งที่คนเราสร้างขึ้นมาจากการใช้ความคิด สร้างสรรค์ตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลายนะคะ เช่น ใช้ประโยชน์นะคะเป็นของใช้ใช้ประโยชน์เป็นของประดับ นี้เรามาดูความสำคัญนะคะและประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์ อันแรกเลยนะคะสำหรับข้อที่1นำวัสดุที่มีอยู่อย่างจำกัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ถัดมาข้อที่2นะคะ ฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ นะก็จะมีความคิดริเริ่มนะคะคิดริเริ่มทำสิ่งแปลกใหม่หรือสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ความคล่องในการคิด พอเราคิดบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยคิดเก่งมากขึ้น นะถัดมานะคะความยืดหยุ่นในการคิดแล้วก็ความละเอียดละออ ถัดมาข้อที่3ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ประดิษฐ์สิ่งของต่างๆที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เอง แล้วก็สิ่งประดิษฐ์อาจสร้างรายได้สำหรับข้อที่4นะคะฝึกนิสัยการทำงาน ประหยัด สร้างความคล่องในการคิดแล้วก็อดทน เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย หยิบปพ.5 วิชาการงานอาชีพเล่มนี้นะคะขึ้นมาได้เลย สำหรับนักเรียนคนไหนที่หยิบขึ้นมาแล้วนะคะให้เรียนเปิดไปหน้าที่10สำหรับหน้าเมื่อเรียนเปิดหน้า10เรียบร้อยแล้วเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ คำสั่ง นำวัสดุที่กำหนดให้มาสร้างสรรค์เป็นผลงานตามจินตนาการ และวาดภาพนะคะหรือติดภาพที่นักเรียนเนี่ยสร้างสรรค์ลงในแบบบันทึก ภาพแรกเลยก็คือขวดพลาสติก นักเรียนลองคิดนะคะว่านักเรียนเนี่ยถ้านักเรียนมีขวดพลาสติกนักเรียนจะนำไปประดิษฐ์เป็นอะไร อันนี้คุณครูยกตัวอย่างถ้าคุณครูมีขวดพลาสติก คุณครูก็จะประดิษฐ์กระปุกออมสินรูปหมู นักเรียนอาจจะเอาขวดพลาสติก นะคะไปประดิษฐ์เป็นกระถางใส่ต้นไม้ก็ได้นะหรือนักเรียนจะเอาขวดพลาสติก ไปประดิษฐ์เป็นรถของเล่นก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะว่า นักเรียนเนี่ยจะสร้างสรรค์เป็นผลงานอะไรขึ้นมา ข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นฝาจีบนะฝาจีบน้ำอัดลม ภาพที่3ก็จะเป็นกล่องกระดาษภาพที่4เป็นใบตองและภาพที่5เป็นดอกไม้เป็นใบมะพร้าวโทษทีนะคะภาพที่5คือใบมะพร้าวนักเรียนลองคิดนะคะว่าถ้าเรียนมีฝาจีบน้ำอัดลมเนี่ยนักเรียนจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง นะคะ ข้อที่3กล่องกระดาษถ้าเรียนมีกล่องกระดาษนักเรียนจะเอากล่องกระดาษเนี่ยหรือกระดาษล้างเนี่ยไปประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้างเนี่ยก็วาดรูป นะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณสื่อการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพชั้นป.4 รูปภาพ PowerPoint นะคะ แล้วก็หนังสือเรียนวิชาการงานอาชีพจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์หรืออจทจำกัด สวัสดีค่ะ